สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ amazfit t rex pro ของคุณ sathapat นะครับ ตัวนี้เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็เวลาเสียบชาร์จเนี่ยขึ้นว่าชาร์จ แต่เครื่องก็เปิดไม่ติดนะครับ แล้วถอดสายออกเนี่ยเครื่องก็ดับไปเลย ตอนนี้ซ่อมให้ใช้งานได้แล้วนะครับ เปิดติดแล้วนะครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวชาร์จให้ดูนะครับ นี่สายชาร์จ เสียบสายชาร์จไฟเข้าเลยนะครับ พอถอดสายชาร์จปุ๊บ เครื่องไม่ดับนะครับ ตอนแรกเครื่องดับนะครับ อันนี้ก็เครื่องไม่ดับแล้ว ใช้งานได้ อ่า ตอนแรกก็คือเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็เวลาถอดสายชาร์จออกเครื่องดับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวทดสอบนะครับ ทดสอบปุ่ม ปุ่มดาวนะครับ กดได้ ปุ่มดาว ปุ่มอัพครับ แล้วก็ปุ่ม back กับ select นะครับ กดได้นะ อันนี้ก็สัมผัสหน้าจอนะครับ เลื่อนลงเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ขวาซ้ายซ้ายขวานะครับ ใช้งานได้นะครับ ไฟฉายหน้าจอ เดี๋ยวก็ส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ